แอฟ ทักษอรและครอบครัวทำบุญครบรอบ 100 วันคุณพ่ออนุสรณ์งานนี้มีนนกุลร่วมด้วยค่ะเผลอแป๊บเดียวคุณพ่ออนุสรณ์พักสุขเจริญ คุณพ่อของนางเอกคนเก่งแอฟ ทักษอรก็จากไปอย่างไม่มีวันกลับครบ 100 วันแล้ว ช่วงเช้าวันนี้คุณแม่แอฟเลยได้จัดพิธีทำบุญคืนที่บ้านท่ามกลางสมาชิกครอบครัวทั้งน้องปีใหม่และคุณแม่หมี โดยมีหนุ่มนนกุลร่วมอยู่ด้วย ซึ่งนางเอกสาวก็ได้รวบรวมภาพแห่งความทรงจำนี้ โพสต์ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวมีแคปชั่นที่เรียบง่ายว่าทำบุญครบ 100 วันคุณตาที่รัก และถึงแม้จะร่วมงานครั้งนี้แต่หนุ่มนนกุลก็ไม่พลาดค่ะ ที่จะเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยรีบอิโมจิรูปยกมือไหว้และหัวใจสีขาวเรียกได้ว่าอบอุ่นเรียบง่าย และยังทำให้ใจฟูอีกด้วยค่ะ